พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 337 เพลงกระบี่ก้าวกระบวนท่าเคลื่อนมิติ กระบี่ร้อยเล่ม อ๋อ เอ้ยเอ้ย หืม อ่ะเอ้ยเอ้ย ซีเทียนหยางอย่าได้ใจไปหน่อยเลยมาเผชิญหน้ากับข้าสิ <laughs> หยานปังกุยเจ้ามาได้เวลาพอดีเลย ข้าเริ่มเบื่อที่จะสังหารเจ้ามดปลวกพวกนี้แล้ว ในที่สุดข้าก็จะได้ใช้เจ้าเพื่อขัดเกลาเพลงดาบของข้าแล้ว เฮ้ย เพลงดาบของเขาเนี่ยมีพลังน่าเกรงขามจริงๆมันเกือบจะทำลายค่ายกลนี้ได้ บ้าจริงข้าต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว แกตายซะเถอะ อ้าย เพลงกระบี่ก้าวกระบวนท่าเคลื่อนมิติ คลื่นลมปานฟาดฟัน เฮ้ย พวกเราทั้งคู่ต่างก็เป็น6มังกรกับ1ฟีนิกซ์ แต่ว่าทำไมเจ้าหมอนี่มันช่างแข็งแกร่งขนาดนี้ ถ้าเกิดยังเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ค่ายกลเนี้ยจะต้องพังทลายลงแน่ๆถ้าเกิดแผนนี้มันล้มเหลวแล้วก็ บ้าเอ้ยข้าจะฆ่าเจ้า ฝ่ามือพิษเมคาสีรุ้ง นี่เขาเป็นอะไรกันเนี่ยทำไมเขาถึงรีบร้อนขนาดนั้น หรือว่าเขาอยากตายหรือไงกัน ฮะ ช่างชั่วร้ายอะไรแบบนี้ แม้แต่พวกเดียวกันเองเขาก็ยังไม่ปราณีเลย พวกเราอะยังไม่มียาถอนพิษสำหรับฝ่ามือพิษเมคาสีรุ้งนี่ ก็เท่ากับว่าเจ้าหมอเนี่ยไร้เทียมทาน ไม่ว่าพวกเราจะมีพรรคพวกมากเท่าไหร่แต่เมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับเขามันก็เปล่าประโยชน์ การที่เขาใช้ฝ่ามือพิษเมคาสีรุ้งเนี่ยมันทำให้เขาเป็นฝ่ายได้เปรียบอย่างไม่ต้องสงสัย และยิ่งสถานการณ์ตอนนี้ที่พวกเราติดอยู่ในค่ายกลนี่ การที่พวกเราจะถูกพิษของเขาสังหารเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นแล้ว นี่พวกเราทำอะไรไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรอ แน่นอนมันมีหนทางสิ ก็คือพวกเราอะต้องทำลายค่ายกลนี้เพื่อที่พิษเนี่ยมันจะได้กระจายออกไป เจ้าก็พูดเหมือนเป็นเรื่องง่ายเลย ข้าจู่โจมใส่ค่ายกลเนี่ยนับสิบสิบครั้งแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่เป็นอะไรเลย ข้าคิดว่าข้าจำเป็นต้องใช้เวลามากกว่านี้อีกหน่อย แต่ว่าพวกเราอ่ะกลับไม่มีเวลามากพอถึงขนาดนั้น นะนี่มัน ค่ายกลระดับ3อย่างนั้นเหรอ โจฟ้าน่ะบอกให้พวกเราเปลี่ยนเส้นทางมาที่นี่ แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ล่ะ และอีกอย่างหนึ่งมันมีกองกำลังซุ่มโจมตีอยู่ด้วย และการที่การซุ่มโจมตีเนี่ยจะสำเร็จได้ มันจะง่ายกว่าถ้าใช้ค่ายกลที่มีคนควบคุมอ่ะหลายๆคน มันกลายเป็นว่าการที่พวกเราเดินทางมาที่เนี่ยช้ากว่าคนอื่นๆน่ะกลายเป็นโชคดีของพวกเราไป แต่ว่าการที่กับดักค่ายกลเนี่ยมันทำงาน แสดงว่าต้องมีใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยติดกับดักค่ายกลนี้เข้าไปแล้ว อะไรนะ มันจะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงกัน หรือเจ้าจะบอกว่าโจฟานเนี่ยรอให้พวกเรามาติดกับอย่างนั้นเหรอ ถึงแม้ว่าแผนต่างๆของพี่ชายโจฟานเนี่ยจะได้ผลมาโดยตลอด และก็แทบจะไม่เคยมีผิดพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ว่า ปัญหาสำคัญของพวกเราตอนนี้คือพวกเราต้องทำลายค่ายกลนี้ซะก่อน ทุกๆคนฟังข้าให้ดีๆ พวกเราอ่ะจะไปทำลายแก่นของค่ายกลนี้ แล้วก็ช่วยคนที่ติดอยู่ออกมา โจฟาน เจ้าเป็นคนออกคำสั่งด้วยตัวเองเลย ว่าให้พวกเราอ่ะเดินทางมาที่นี่ ข้าหวังว่าเจ้า จะมีคำอธิบายดีๆให้กับพวกเรานะ ข้าเป็นคนออกคำสั่งให้พวกเขาเดินทางไปยังประตูวารีด้วยตัวเองเลย ยังไงแล้วพวกเขาอ่ะไม่มีทางสงสัยแน่ และตอนนี้มันสายเกินไปซะแล้ว ถ้าข้าจะบอกข่าวให้พวกเขารู้ เพราะฉะนั้นข้าต้องรีบไปที่นั่นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เร็วๆเข้า ข้าต้องรีบแล้ว แต่ว่ามันช่างน่าตกใจจริงๆ ข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่าสุดท้ายแล้ว ข้าจะเป็นคนกวาดล้างกองทัพของข้าด้วยน้ำมือของข้าเอง เฮ้ย จอมวางแผนอันดับหนึ่งเหลิงหูฉาง ก้นบึ้งความคิดของเขาเนี่ย ก้าวข้ามผ่านเจ้าอสูรผู้ชั่วร้ายยูกุยชิไปมากมายนัก ฮะนี่มัน ลมปราณเยือกแข็งอย่างนั้นเหรอ อ๋อ มีบ่อน้ำเยือกเย็น 1,000 ปีอยู่ในสถานที่นี้จริงๆ
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ